Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.
สนามฟุตบอลลาลิก้า สนามฟุตบอลหรู ซอยลาดพร้าว เจ็ดสิบเอ็ด หลังสำนักงานเขตลาดพร้าว ฟัน แปดแปด สัมผัสเกมที่น่าตื่นเต้นได้ที่ฟัน แปดแปด รับโบนัสพร้อมเงินรางวัลมากมาย ดับเบิลยู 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 ดอท โบด็อกแปดแปดแปด ดอท คอม โบนัสสมัครใหม่จุใจ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ โบด็อกเชื่อถือได้ด้วยประสบการณ์มากกว่า สิบเจ็ด ปี
ครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการRakball Liveนะครับ ประจำวันศุกร์ที่ เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ วันนี้อยู่สองคนนะครับ ผมอบเชยครับ
ผมทิ้งมุมธงครับ
ครับผม คุณมีคำถามมีคำจะถามผมอะไรประมาณนั้น
ไม่ไม่ผมผมไม่หาไม่หาไม่ได้ยังไม่อยากจะถามว่าหายไปไหน
ไม่ต้องถามมาครับดีแล้วครับ
อ๋อ ไม่แล้วนี่เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นครับ
แฟน อ๋อนี่สิวครับปกติครับ ไปเสริมความหล่อมา
อ๋อ เป็นความรอ สิวแสดงว่าเป็นสิวหัวช้างแน่เลยใหญ่มากเลย
สิว ไม่รู้ว่าโอ้โห หัวกระทิงวะครับ อ่ะไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนดีกว่าครับ
มาเลยมาดู
ผีแดง
เป็นเขาเรียกว่าเป็นรายการที่ใหญ่เมื่อคืนนี้ยูโรปาลีกนะฮะ
ทีมอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะเล่นได้นะครับ
<laughs> ก็มาดูครับมาดูทีมใหญ่กันเลยดีกว่า
ครับ
สำหรับแฟนๆของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเมื่อวานนี้ก็เปิดบ้านนะครับพ่ายให้กับแอตเลติกบิลเบาไปถึงสองประตูต่อสามโอ้โหถือว่าเป็นสกอร์ที่สูงเลยทีเดียวนะฮะ
ครับผม ครับ
มาโดนยิงในบ้านถึงสามประตูโอ้แล้วก็แพ้ด้วยที่สำคัญ เมื่อวานนี้รู้สึกว่าเดกีอาจจะเซฟเป็นพลวันเลยนะมือ
สงสารประตู
สงสารประตูครับเมื่อวานนี้กองหลังเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับผมกองหลังคือไม่วิ่ง
ไม่วิ่งเท่าไหร่ก็ทั้งลาฟาเอลใครเอกอีแวนเงี้ยก็เล่นไม่ค่อยเข้าทาง
คุณคุณต้องเข้าใจหน่อยว่าเพิ่งมาเล่นรายการถ้วยนี้เป็นถ้วยแรกของเด็กๆอืม
อ๋ออืมตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นรายการแรก
อืมอ๋อ
สัมผัสต้องสัมผัสคุ้นเคยก่อน
อ๋อประมาณนั้น
อ่าต้องทำความคุ้นเคยอีกสักปีสองปี
<laughs> พอแล้วครับปีหน้าขอไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบ้างเลยครับ ก็หลังจากที่แพ้ไปสองประตูต่อสามครับอันนี้เป็นนัดแรกนัดที่สองก็ต้องไปเยือนบิลเบาก็เป็นงานหนักของแมนยูเลยทีเดียวต้องชนะถึงสองลูกถึงจะเข้ารอบ
อ่า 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 ครับแฟนแฟนบอลก็ต้องทำใจอยู่ค่าตั๋วบินเบา
แต่ ใช่ <laughs> โอ้ครับเข้าตัวอีก
ครับผม
ต้องบินตามไปดูไปเชียร์อีก
ครับ
มาดูอีกทีมหนึ่งนะครับเป็นแมนเชสเตอร์เหมือนกันแต่ว่าเป็นแมนซิตี้นะครับ
อ่า คู่อะไรร่วมเมือง
ใช่ครับแต่ว่าออกไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนถึงโปรตุเกสเลยทีเดียว
อันนี้ก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกัน
ครับนี่ก็แพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะเพราะออกไปเยือนแล้วก็
อ่า
ลูกได้เสียเนี่ยก็คือไปเสียที่ที่นอกบ้าน
อ่า ใช่
ก็มีโอกาสที่จะมาชนะในบ้านแล้วก็เข้ารอบด้วยด้วย
อืม ดูแล้วง่ายกว่าผีแดง
อ่าหรือว่ามีโอกาสง่ายกว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ
ครับ
มาดูที่แอตเลติโกมาดริดนะครับเมื่อวานนี้ก็ถล่มเบซิกตัสไปได้สามประตูต่อหนึ่งก็กุมความได้เปรียบในบ้านก่อนนะฮะ
อืม
เอฟ ซี เซเวนเต้นะครับเอาชนะชาลเก้ศูนย์สี่ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะแล้วก็ เมทัลิสนะครับคาคิฟแพ้ให้กับเขาเรียกว่าโอลิมปิกอสครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งอ่าแล้วก็มาดูที่
อืม
เอแซกอักมานะครับเอาชนะอูดิเนเซ่สองประตูต่อศูนย์ถือว่าขาดลอยนะครับสตองดาร์ดีแอสเสมอกับฮันโนเวอร์ สองสอง และก็บาเลนเซียเปิดบ้านถล่ม พี เอส วี ไฮโอเฟน สี่ประตูต่อสอง
อืมโอ้ยิงกันเยอะคู่นี้
ชนะเยอะมากก็บาเลนเซียนี่นำก่อนสี่ลูกด้วยมายิงช่วงมาโดนยิงช่วงท้ายเกม
อืม สองลูกรวด
อืมเหมือนกับให้ให้เขาอ่ะ
อืม
อันนี้
มันก็เป็นงานยากที่จะออกไปเยือนเขาอีกเออ
ไอ ใช่ครับผมแต่ว่ากลุ่มความได้เปรียบมาแล้ว
ครับ
อันนี้ก็เป็นผลฟุตบอลที่เกิดขึ้นมาดูข่าวนิดนึง
ครับ ข่าวนี้
ข่าวมาที่ฝั่งของอังกฤษนะฮะ
ครับ
อ่าเป็นเรื่องของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเมื่อวานเนี่ยก็มีข่าวประโคมตั้งแต่วันที่เจ็ดแล้วแหละบอกว่า
อืม
ทางด้านอาร์เซนอลนะครับสามารถตกลงสัญญากับ เอฟ ซี โคโลนของบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับว่าตกลงคว้าตัวโพโดสกี้
โพโตสกี้
ก็ ดาวยิงทีมชาติเยอรมันเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าตกลงค่าตัวกันอยู่ บางสื่อก็บอกว่าสิบบางสื่อก็ว่าสิบเอ็ดแต่แน่ๆก็คือไม่ต่ำกว่าสิบล้านปอนด์ก็เงินไทยก็อยู่ห้าร้อยกว่าบาทเออห้าร้อยล้านบาท
ครับ ครับ
ห้าร้อยล้านบาทก็บอกว่าสัญญาเนี่ยตกลงเรียบร้อยรอย้ายช่วงซัมเมอร์
อืม
ก็หลังจบจบฤดูกาลเพราะตอน
ได้เซ็นอาร์เซนอลเซ็นกี่ปีนะ สี่ปี
อืมสี่ปี
อ่า
แค่สี่ปีแล้วก็ตอนช่วงนี้เขาบอกว่าอยู่ช่วยโคโลนไปก่อน
ครับ
เพราะว่าโคโลนนี่ก็อยู่อันดับที่สิบสี่หนีโซนตกชั้นเหมือนกัน
อ่า ใช่
อือฮึอ่ะ
อ่ามาที่ข่าวไหนนะก็ข่าวอังกฤษนะครับไปต่อกันที่ข่าวอังกฤษต่อเลยครับก็เป็นข่าวของร็อบบี้ฟาวเลอร์ที่
วันนี้ยังอยู่อังกฤษอยู่เหรอ
เดอะก็อตอาร์มี่อ่าที่มีข่าวบอกว่าเขาไปร่วมฝึกซ้อมกับแบ็คพูล
อ่า แบ็คพูลอ๋อ
ทีมในเดอะเปเชียร์ชิพ
อือฮึ
ของอังกฤษโดยทางแบ็คพูลเขาก็โอ้โหโอเคชอบฝีเท้ามากเลย
ฝีเท้าเล่นดีมาก
เลยดีมาก
ก็เลยจัดการยื่นสัญญา
ยื่นสัญญาให้ไป
เป็นเงิน
หนึ่งหมื่นปอนด์
หนึ่งหมื่นปอนด์ในเงินไทย
เออไม่ไม่ครับร้อยปอนด์
ร้อยปอนด์
ร้อยปอนด์เงินไทยก็อยู่สี่พันแปดแปดร้อยบาทโอ้ยลบ
ค่าตัวถูกมากนะ
ค่าตัวถูกมากกว่าที่ได้รับจากเมืองทองยูไนเต็ด
อืมเมืองทองจะจ่ายเยอะกว่านะ
เออเมืองทองจ่ายเยอะกว่าครับล็อบบี้ฟาเลอร์ทำไง
อืม
no
โน่
I want no I don't know
คือเขาไม่ต้องไม่
ไม่
ไม่ไม่ยอมนะ
ไม่ยอมไม่ไม่
จะมาลดเกรด
จะมาลดราคาค่าเหนื่อยกันได้ได้ไง
อืม
ก็คือต่ำมากแล้วก็ ปฏิเสธสัญญาเรียบร้อยครับทำให้ตอนนี้ก็
อืม
กลายเป็นผู้เล่นที่ยังไม่มี
อย่างไรสโมสรอยู่
สโมส อย่างไรสโมสรต่อไป
แต่ก็น่าสงสารนะย้ายไปลีกของอินเดีย
อ่าที่เขามีการประมูลกัน
อ่าก็บอกว่าจะลงเตะที่ลีกอินเดียแต่ว่าล่าสุดมีการ พอมีการเลื่อนเตะ
อ่า
อ่าก็เลยต้องย้ายไปเรื่อยๆ
ย้ายเลยเลยแต่ก็ยังมีที่ว่ายังมีทีมอื่นสนใจอยู่ก็
อืม อืม
ฮันซิตี้ดอนคาสเตอร์หรือเบนลี่หรือว่าจะเป็นเฟกวูดทาวเป็นต้น
อืม ที่พูดมาก็เป็นทีมที่อยู่โซนตกชั้นเหมือนกันนะ
แน่นอน
ขอไปช่วยทีมบ้างเลย
คง คงน่าจะได้สูงกว่าร้อยปอนด์อยู่มั้งครับที่พูดพูดมา
ใช่ใช่ใช่
อ่าก็ดูกันต่อไปว่าในที่สุดแล้วเดอะก็อตล็อบบี้ฟาเลอร์ของอดีตแค่ของแดงจะไปอยู่กับทีมไหนหรือว่าจะมาเมืองไทย
อ่ะ อืม อืม
เออ
ก็ไม่รู้มาหรือเปล่าผมว่าคงเลิกมาแล้วแหละเขาคงจะเข็ดแล้ว
อ่ะไปอีกข่าวหนึ่ง
เอาพูดถึงหงแดงหงแดง
อ่าอ่า
หงแดง
หงแดงอ๋อข่าวหงแดงครับเป็นข่าวสตีเวนเจอราร์ด
สตีเฟนเจอราร์ด
ที่ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณน่องนะครับจากการลงสนามรับใช้ทีมชาติอังกฤษ
อืม ครับผม
ในเกมอุ่นเครื่องกับฮอลแลนด์แล้วก็แพ้ไปสองประตูสามในวันพุธที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อ่า
ล่าสุดนะครับแฟนเดอะคอปก็คงมีเฮดีใจละที่เกมลีกในวันเสาร์ที่สิบพรุ่งนี้นะครับก็จะได้ลงสนามได้ในเกมที่บุกไปเยือน
นี่เฮ อ่าพรุ่งนี้นี่เอง ซันเดอร์แลนด์
แมวดำแมวดำซันเดอร์แลนด์
ซันเดอร์แลนด์
ก็อุ่นใจขึ้นมาครับได้มิดฟิลด์จอมทัพจอมบุกกลับมาสนามอีกครั้ง
อ่า อืมอีกรายหนึ่งก็เป็นเกรนจอห์นสันนะฮะก็เป็นแบ็คเหมือนกัน
อ่ะอันนี้ก็จะมา มาเหมือนกัน
อ่าก็ comeback มาเหมือนกัน
ครับผมในวันเสาร์พร้อมกันเลย
ครับผม อ่ามาละทีนี้แฟนเดอะคอปก็ได้เชียร์กัน
อ่า ครับคาร่า
หวังว่าคงชนะนะ
คือคาร่าคงสำรองต่อนั่งบนต่อไป
เพราะว่าซันเดอร์แลนด์นี่แต่ก็อันตรายเหมือนกันเพราะซันเดอร์แลนด์ก็แพ้มาสองสามนัดแล้ว
อ่า ครับผม
อ่าก็อาจจะ
แต่นั่นนี่เขาเล่นในบ้านนะ
เล่นในบ้านด้วยอืม
อ่าไม่ยอมแน่
ไม่ยอมแน่นอนอามันนะครับเกมนี้
ครับผม อ่าเกมแน่มันตามไปที่ข่าวข้ามไปนู่นเลยครับสเปน
นะ
ก็เป็นข่าวพ่อพระใจบุญเหลือเกินคนนี้ครับ
ใครครับ
ซาบี้เฮอร์นันเดส
อ๋อกองกลาง
กลางของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและดีกรีทีมชาติบราซิลเอ้ยทีมชาติสเปนด้วย
อ่ามิดฟิลด์บาร์ซ่า สเปน <laughs> สเปน
อย่าบอกว่าทีมชาติบาร์ซ่าซะละก็ได้ล่าสุดนะครับได้รับเช็คจากสหพันธ์ยุโรปหรือว่ายูฟ่านะครับจำนวนเช็คที่อยู่ที่หนึ่งหนึ่งแสนยูโร
อ่าฮะ อืม
โอ้โห เยอะมหาศาลนะครับตีเป็นเงินไทยก็ สี่จุดสาม ล้านบาท
อ่าฮะ
เขารับมอบเสร็จเขาก็ยื่นเช็คตัวนี้ครับมอบให้กับองค์การการกุศลต่อไป
อ
โดยให้กับคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ
ื ม อ๋อฮะ
อืมหรือว่า อ่า ไอ ซี อาร์ ซี นะครับ
อ
มอบเงินจำนวนืนี้เพื่อให้
ม
ไปใช้ประโยชน์ในการ ฟื้นฟูสมรรถภาพทางร่างกายในอัฟกานิสถานอืม
อืมก็ถือว่าเป็นการกุศล
การกุศลพอพาใจบุญ
อ่า บริจาคบริจาคก็ถือว่าใจดีนะ
อืม ได้รับมาปุ๊บก็มอบให้เลยทั้งหมด
อ่า จะเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่รับก่อนเกมที่จะ
ใช่ เตะกับ
เลเวอร์คูเซ่น
ยำไปเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเออ
เออก่อนเกม
เออพอทำบุญเสร็จปุ๊บ
ชนะเลยยิงเยอะ
ยิงเยอะเลยชนะเยอะเลยเออ
อืมเออ
<laughs> แต่ต้องให้บาโลเตลลี่ทำบุญบ้าง <laughs> อ่าทำบ่อยอ่าทำบ่อยทำบ่อย
เขาก็ทำบ่อยนะบาเตอรี่เออ เออคือเขาจะมีนิสัยเกรียนๆหน่อยแต่เขาก็แต่ใจบุญใจพระเหมือนกัน
เออ แต่ก็ยังมีข่าวคราวมาตลอดเลยเช้าตลอดเลย
ก็ถึงบอกว่ามันชินี่บอกให้ไปแต่งงานซะ <laughs> จะมันจะเหม็นเราลูนี่ไหม
เออไม่รู้เหมือนกันแหละ
<laughs> นะ มาปิดท้ายที่โปรแกรมดีกว่าครับ
อ่าโปรแกรมครับวันนี้
ครับ โปรแกรมวันนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลกันโชเซนาอิตาลีนะครับเตะกันสองคู่สองสนามนะครับเวลาเดียวกันเลยตีสองสี่สิบห้านะครับ
ครับ อือฮึ
คีเอโวเจอกับอินเตอร์มิลานอ่ะเนาะอินเตอร์มิลานก็ละละซ้ำเหมือนกัน
อ่ะ ออกไปเยือน อือฮึตัวนี้ก็เหมือนบอลไล่โค้ชเหมือนกัน
เพราะว่า เออบอลลานิเอลี่เก้าอี้กุนซือร้อนแรงนี่ อ่าไม่แน่อาจจะเอาโบอาร์ไป
เออเขาบอกว่ามีข่าวว่าบัวอาจจะไปอิตาลีไม่รู้มีข่าวอินเตอร์โรม่าเยอะเหลือเกิน
เออมีข่าวอยู่ เออไม่ ไม่รู้จะไปทีมไหนนะโรม่าอินเตอร์มีหมด
เออ เออ
อ่าแต่แล้วอีกคู่ครับนาโปลีเจอกับกายาลี่อ่าไปมาปิดท้ายที่โปรแกรมบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเตะกันหนึ่งคู่หนึ่งสนามนะครับสตุตการ์ดเจอกับไกเซอร์สลาวเทนอ่าในเวลาตีสองทุ่มครึ่ง
อ่า ครับ อืม อ่าสองทุ่มครึ่งเตะเร็วด้วยอ่า
ครับผม อ่าเตะเร็วหรือยังไรครับผมว่ามันน่าจะเป็นตีตีสองครึ่งมากกว่านะครับ
อ๋อ อาจจะมีอาการปรับโปรแกรมอาจจะผิดพลาดนิดหน่อย
อ่า ครับผม
น่าจะเตะดึกอ่ะ
ยืนยันตีสองครึ่ง
ตีสองครึ่งตีสองครึ่งอ่า
ครับผม ครับ
เพราะคู่นี้อาจจะยิงกันไปเยอะครับเพราะว่าสถานการณ์ก็อยู่โซนท้ายตารางเหมือนกัน
อืม ไกเซอร์อยู่อันดับที่สิบแปดสตุตการ์ดอยู่อันดับแปดอ่า
ครับ อืมก็ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีช่วงหลัง
ครับผม
อืม
ก็ถ้าชนะกันก็วุดวิด
บนวิดครับไม่เกินหนึ่งเม็ด
นะครับ อ่าแบบนั้นอ่ะวันนี้คงบอกนี้นะพรุ่งนี้เราจะกล้าผลมารายงานให้ทราบกันต่อไป
นะ ครับ
พร้อมกับข่าวๆที่เกิดขึ้นวันนี้คงจบลงเพียงนี้นะพบกันใหม่กับรายการ
รักบอล
Rakball Live สวัสดีครับ
Live สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to look, man. Keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to look, chump.